ใครก็ได้อะร้อยร้อยในเวทร้อยสี่สิบปอนด์อะผมพร้อมพร้อมจะสู้อะก็ดูจากทรงก็ดูรูปเกมยังไงเขาเขาก็มองอ้าวผมโดนน็อกทั้งนั้นอะแต่ขึ้นไปบนเวทีมันคนละเรื่องกัน ไม่อยู่บนเวทีไม่มีใครเข้าใจอยู่แล้วครับมันโดนไปทีนึงอะมันก็รู้สึกแล้วอะว่าหนักจริงอะหมัดไม่ใช่นุ่นนะครับ
ตอนนี้ครับเรามาอยู่กันที่ค่ายมวยซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ครับมาพูดคุยกับนักมวยคนหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าโอ้โหดราม่ากำลังร้อนฉ่าเลยทีเดียวนะครับแม้ว่าจะได้รับชัยชนะในไฟต์ล่าสุดครับแต่ว่าแฟนมวยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยพอใจฟอร์มของเขาเท่าไหร่ไปพบกับนักชกเจ้าของฉายากระบือดื้อยาราชาน็อกเอาท์พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับนักชกที่ต้องบอกว่าโอ้โหหมัดหนักเหลือเกินนะแต่ว่าหลังๆก็กดใครไม่ค่อยหล่นเดี๋ยววันนี้นะครับมาคุยกับเขากันหน่อยครับพันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทักทายกล้องหน่อยฮะทักทายแฟนมวยหน่อย
สวัสดีครับผมผลิตลูกเจ้าแม่สายวารีครับ
โอ้โหไฟต์ล่าสุดนี่ออกแนวดราม่าเลยนะ โอ้เดี๋ยววันนี้เนี่ยมาคุยเปิดใจพันฤทธิ์กันนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยกับพันฤทธิ์เนี่ยโอ้โหรู้จักกันมานานนะวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดคุยหน่อยว่าเส้นทางใหม่ในรายการวันเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลุ่มลุ่มดอนๆเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออแต่ว่ากลับมามีผลงานดีแล้วสองฟอร์มหลังก็ชนะรวดแต่ว่าไฟต์หลังนี่ดราม่านิดนึง
ก็ ไฟหลังลามาเยอะครับไม่ใช่นิดนึงครับเยอะเลยครับ
อ่า <laughs> อ่าก็เดี๋ยวมาฟังจากปากพันฤทธิ์กันดีกว่าว่าแบบในบนเวทีเนี่ยวินาทีนั้นมันเป็นยังไงต้องบอกก่อนว่าพันฤทธิ์เนี่ยต่อยวันมากี่ครั้งแล้ว
ต่อยมาห้าไฟครับ
ห้าไฟต์ผลงานเป็นไงฮะ
ห้าไฟอกไฟครับอกไฟ
เออประมาณห้าหกไฟต์ประมาณนี้นะ
อกไฟครับอกไฟ
โอ้โหก่อนหน้านี้นี่ฉายาอะไรนะ
ราชาน้องเฮาครับโอ้โห
โอ้โห กระบือดื้อยาราชาน็อกเอาท์
กลับมาต่อยวันนี้เปลี่ยนเลยครับ
โอ้กลายเป็นหงอยเลย
ใช่ครับ
แต่ก็ค่อยๆพยายามอยู่
ใช่ครับ
ปัจจุบันนี้ก็ซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่เนี่ยครับซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งครับครับ
นะอยู่กับพี่ซุปเปอร์บอนนะก็เป็นปีแล้วนะเป็นปีแล้วตั้งแต่วัน
ครับ ใช่ครับ
ตอนที่รู้ว่าได้รับโอกาสต่อยวันเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็รู้สึกดีใจกับตัวเองครับที่ว่าแบบได้เข้าต่อยรายการแบบใหญ่ๆกับเขาไม่เคยได้ต่อยรายการใหญ่ด้วยครับ
อืม นะก็เหมือนกับฝ่าฟันชีวิตมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงชีวิตแรกๆของพันฤทธิ์เนี่ยที่ต่อย muaythai เนี่ย ก็คืออยู่ในระดับไหน ก่อนที่จะเข้ากรุงมาเนี่ย
แถวบ้านก็ผมก็ถือว่าผมเก่งอยู่นะ
อืม
ผมก็เคยไปท้ารถถังติดต่อยกันก็ประมาณสามครั้งอะแต่ว่าไม่เคยได้ต่อยกัน
อ๋อก็คือแบบเกรดนี่เท่ากัน
ก็ ตอนอยู่บ้านละเกตเกตเดียวกันเลยเหรอครับ
พัทลุงนะพัทลุงเหมือนกัน
ใช่ครับตอนอยู่บ้านพัทลุงครับ
โอ้โห
ก็เคยติดต่อยกันแต่ว่าไม่เคยได้ต่อยกันสักไฟหนึ่งครับ
อ๋อเคยประกบแล้วแต่ไม่ได้ต่อย
ใช่ครับ
นะนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับจนกระทั่งชีวิตก็เข้ามาเนาะก็โด่งดังกับรายการมวยสามยกนะก็โอ้โหราชาน็อกเอาท์เลยช่วงนั้น
ก็ห้ายกมัน เดินเดินมันเดินไม่สุดแล้วอ่ะก็เลยเปลี่ยนแปลงมาต่อยสามยกดีกว่าครับก็ปล่อยมาต่อยสามยกมันก็เผื่อมันจะดังไปทางอีกทางหนึ่งอ่ะ
อืม นะ นะเพราะว่าเรามวยหมัดด้วยพูดถึงการชกวันดีกว่าไฟที่ต่อยกับก้องไกลเนี่ยถือว่าเป็นฟอร์มที่ประทับใจมากวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
วันนั้นเป็น ไฟท์ที่ว่าผมตั้งใจมากครับไฟท์นั้นครับ
อืม
ยังไงผมก็ต้องแบบเอาเขาไว้ได้อะเพราะว่าเป็น
เออ
ระดับมวยผมก็ถามว่าระดับมวยผมอาจจะดูดีกว่าครับแต่ว่าการผ่านมวยเขาเป็นเขาดีกว่าอยู่แล้วเพราะเขาผ่านมวยเกรดเอใหญ่ๆมาทั้งนั้น
อ่า อืม ใช่
แต่ผมถามว่าประสบการณ์ผมเยอะกว่าเขาแน่นอนครับ
อืมเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสต่อยกับมวยเงินแสนหรือว่าได้รับการผลักดันขนาดนั้น
ใช่ครับผมไม่มีได้การผลักดันแบบไอ้มวยได้ต่อยมวยเพราะว่าผมไม่ได้ไม่คิดที่จะเดินต่อยห้ายกด้วยแหละครับ
อืมก็อาจจะในเรื่องของกระแสหรือว่าคนรู้จักอาจจะน้อยแต่เราก็ชนะเขามาได้
เป็นไฟท์ที่ผมตั้งใจครับเพราะว่าไฟท์ต่อยกับก้องไกลผมยังไงผมก็ว่า
อืม
สามยกอ่ะยังไงผมก็ต้องกดน็อกอ่ะ
อืม แล้วมีโอกาสแล้วคือเรามันน่าจะเป็นของเราแน่
ใช่ครับแต่ถ้าไอ้ผมกลับไปต่อยห้ายกกับเขาผมยอมรับว่าผมสู้เขาไม่ได้แน่นอนครับ
เอออันนี้นะเราก็วิเคราะห์ตัวเองของเราถูกแต่ว่าฟอร์มก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือที่ต่อยวันก็ไม่ค่อยดีก็มีแพ้แล้วก็แพ้มวยที่แบบเกรดไม่ได้เท่าไหร่ด้วยนะ
ครับ
มันมันมันเพราะอะไรฮะถามก่อน
ก็ สามไฟต์แรกก็เป็นเรื่องของน้ำหนักครับ
อืมอืม
น้ำหนักตัวมันไม่ใช่น้ำหนักตัวเราครับเพราะว่าเราปล่อยขึ้นไปต่อยร้อย ร้อยสี่สิบห้าครับ
อ่า
ก็มันเต็มเวทเต็มเวทน้ำหนักปล่อยเราครับ
โอ้โหก็คือหกสิบห้าเนี่ยคือน้ำหนักปล่อยแล้ว
ใช่ครับผมก็ปล่อยซ้อมอยู่ผมก็ปล่อยอยู่แค่หกสิบแปดครับซ้อมเสร็จผมก็เหลือหกสิบหกก็เต็มเวทอยู่แล้วหกสิบหกก็น้ำหนักร้อยสี่สิบห้าครับ
อืม เอ่อมันก็เลยแบบแรงปะทะสู้เขาไม่ได้
แรงปะทะมันก็สู้มันไม่ได้ครับ
เพราะมันมีอยู่ไฟต์หนึ่งที่ต่อยกับเฟอร์คานใช่ไหม
ใช่ครับ
เฟอร์ซานเฟอร์ซาน
เฟื่อทานครับ
จะชนะอยู่แล้วอ่ะไปโดนหมัด
ก็นั่นแหละครับ
สมกง
<laughs> ด้วย weight ที่ว่าเข้าไปแบบ
เออ
เข้าไปแบบแค่เขาเหวี่ยงมานิดนึงอ่ะเพราะว่า weight เขาปล่อยก็ เจ็ดสิบกว่าแล้วผมไปขึ้นไปต่อยก็หกสิบแปดหกสิบเก้าอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
มันคนละ weight กันเลย
ก็พอจะเข้าใจได้นะเพราะว่าต้นๆที่ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็เกี่ยวกับเรื่องของ weight น้ำหนัก
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันเนี่ยต่อยอยู่ weight เท่าไหร่
ของไฟล่าสุดที่ว่าชนะมาก็ต่อยร้อยสี่สิบลงมาต่อย
อืม
weight weight ตัวเองนะครับ
อ่ะมาเข้าเรื่องดราม่ากันเรากันดีกว่าพูดถึงไฟต์ล่าสุดนะฮะต่อยกับนักมวยชื่อว่า
ต่อยอเล็กซีครับ
อเล็กเซ บาริโก
ครับ
คนนี้เราเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นครับ
แต่ว่าซ้อมอยู่ภูเก็ตด้วยกันนะ
ซ้อม
ก่อนหน้านี้อยู่ไทเกอร์
ก็อยู่ไทเกอร์แต่ว่าไม่เคยเห็นต่อยครับ
อ๋อคือเราเคยได้ยินชื่อเขามาแหละแต่ก็ไม่ได้เคยเห็นต่อย
ครับ
เป็นไงก่อนชกเนี่ยเรามั่นใจขนาดไหนตอนนั้น
ถามว่าก่อนชกผมกดดันมากแบบคิด
เออ
คิดวางแผนแบบนอนไม่หลับอะ
คือเรา
ว่าผมต้องเอาลูกลูกลูกไหนต้องไปสู้กับเขาเพราะว่า
อ่า
อาวุธเขาเร็วเขา footwork เร็วคันก็ออกของเขาเร็ว
อืม
แล้วหมัดเขาหนักด้วยครับ
นะเราก็ไปศึกษาฟอร์มเข้ามาแล้ว
ใช่ครับก็ดูเขามาต่อยวันก็ชนะยอดไอคิวชนะน็อกเสือคิมแบบ
อืม เราก็มีหวาดหวั่นกัน
มันมัน มันมีวันๆนะครับ
<laughs> นะเพราะว่าเขาก็ถือว่าต่อยกับมวยดีแต่ว่ายกแรกเนี่ยหมัดนับเนี่ยหมัดไหนซ้ายหรือขวา
ใช่ครับ ซ้ายครับ
จังหวะมันเป็นยังไงตอนนั้นอ่ะ
ก็ จังหวะการวางวางแผนจากจากที่ซ้อมไปนี่แหละก็ดึงนิดนึงก็ดึงตัวนึงเขาเขาจะมีแบบฮุกซ้ายแล้วก็ต่อยขวา
อืม อ่า
เขาจะมีฮุกซ้ายต่อยขวาผมก็ดูแผนของเขาไปต่อยแล้วก็
ครับ
ขึ้นไปต่อยก็ ผมก็ดูจังหวะคือเขาจะเข้ามา footwork เข้ามาแล้วก็พอฮุกเราก็ดึงนิดนึงเขาฮุก
อืม
เราเขาฮุกกลับเราฮุกสวนไป
นะพอเขาหลุดหลุดเราก็บวกเลย
เราก็บวกเลยครับใช่ครับ
โอ้ได้นับเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนได้นับคิดอะไรอยู่ตอนนั้นวินาทีนั้น
ที่จริงไฟต์เนี้ยผมไม่ได้ตั้งใจเอาไปชนะน็อกหรือว่าแพ้น็อกนะผมมั่นใจว่าผมต้องเอาชนะคะแนนเขาไว้ได้ครับ
อ่า คือเหมือนเราวางแผนไว้ที่ค่ายแล้วทีมงานก็วางไว้ให้แล้วว่าแบบเอ้ยถ้าถ้าต่อยยังไงก็ขอเป็นเกมยาวนะไฟนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวไปบวกเผลอผายหล่นมาเนี่ยเสียหายอีก
ก็ใช่ครับก็เป็นประสบการณ์กับเคอร์ฟานแล้วครับ
อ๋อคือพอได้นับเนี่ยเอาแล้วเฮ้ย
<laughs> พอได้นับ บู๊อย่างเดียวครับใช่ครับ
อย่าเพิ่งเข้าไป ใจเย็นๆก่อนตอนนี้เราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจด้วย
ใช่ครับ
ถ้ามั่นใจอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ก็เลยขอดูก่อนไม่อยากพลิกแพ้อีกโอ้โหแต่ว่าพอหลังเกมเนี่ยคือคิดว่าเราผลงานออกมายังไงก่อนถามก่อนแล้วกันเต็มสิบให้เท่าไหร่ไฟต์ที่แล้วเนี่ย
ก็ไฟ ล่าสุดนี่เต็มสิบผมก็ให้เต็มสิบเลยครับ
อืมอืม
เพราะว่ามันยากครับที่จะเอาชนะเขาอ่ะก็ดูจากทรงก็ดูรูปเกมยังไงเขาเขาก็มองอ้าวผมโดนน็อกทั้งนั้นอ่ะแต่ขึ้นไปบนเวทีมันคนละเรื่องกัน
อ่า นะฮะเราก็สามารถพลิกชนะได้
ใช่ครับ
คือมันก็มีคอมเมนต์นะอย่างที่เราเห็นโอ้โหหนีเยอะบอสดองเลยนะฮะดองมาเลย
โอ้โห
เราไม่ใช่ผักนะ <laughs> อยากจะตอบคอมเมนต์ตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ถ้าคนไม่มายืนบนจุดเวทีอ่ะเขาก็ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าเป็นยังไง
อืม
เพราะว่า ลองเอาคนมาต่อยกันเนี่ยเอาคนมาต่อยกันระหว่างหมัดต่อหมัดเนี่ย
อ่า
ดูว่าใครจะหลับ
มันเสี่ยงเลยนะห้าสิบห้าสิบนะ
ใช่ครับเขาก็หมัดหนักเขามวยหมัดแล้วหมัดก็หนัก
อ่า เร็วด้วย
เร็วด้วยครับ
อืม
แล้วผมตอนได้นับผมก็แบบ คุมเกมแบบว่าเอ้ยต้องต่อยคุมเกมนะไม่บวกไม่แลกคือในสมองคือคิดแต่ว่าไม่แลกไม่แลกยังไงต้องไม่แลกไม่แลก
อ่า ไม่เอามันนะไม่เอามันนะไม่เอาสะใจ
ไม่เอามัน แล้วแต่คนดูอะคนดูจะจะเอายังไงก็แล้วแต่คือผมเอาชนะไว้ก่อนแบบไม่แลกไม่นอนลงไปกองบนเวทีอ่ะ
เออ นะแสดงว่าเราเนี่ยอยากเป็นผู้ชนะมากๆเพราะว่ามันมันเกี่ยวกับความมั่นใจในไฟต์ต่อไปด้วย
ใช่ครับ
เออถ้าเกิดสมมติได้นับแล้วไปแพ้อีกเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับมานับหนึ่งอีก
มันก็เหมือนคิดว่าตัวเองเอ้ยต่อยได้แค่นี้
อ่ามันเศร้านะเวลาแพ้
มันมันเวลามันแพ้ลงมามันก็เศร้าอ่ะ
อืมเท่ากับว่าไฟต์นี้เนี่ยเราพอใจผลงานตัวเองเลย
ใช่ครับ
ที่เราสามารถชนะได้
ก็มันเป็นแรงเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ผมได้สู้แบบใครก็ได้อะร้อยร้อยในเวทร้อยสี่สิบปอนด์อ่ะผมพร้อมพร้อมจะสู้อ่ะ
อืม นะเพราะว่าคุณเนี่ยจริงๆอ่ะมีทุกอย่างก็ขาดแค่ความมั่นใจถ้ามันค่อยๆเติมเต็มร้อยเมื่อไหร่เนี่ย ราชา comeback ไหม
ก็อาจจะ comeback กลับมาครับ
แล้วถ้าอย่างนี้แหละถ้ากลับกันอ่ะสมมุติว่ายกแรกเราเป็นคนโดนนับบ้างอ่ะ มันจะเป็นยังไง
ถ้าว่ายกแรกถ้าว่ากลับกันถ้าเหมือนผมโดนนับยกแรก
อืม
ก็รูปเกมมันก็ต้องเปลี่ยนกลับเป็น ผมเป็นคนที่ว่าต้องเดินเข้าหา
อ่า
เขาเป็นเขาก็ต้องเป็นคนที่ว่ารัดกุมแบบรอจังหวะสองรอจังหวะสองรอบวกรอจังหวะสองมันก็รูปเกมมันก็ตามตามบนเวทีอะครับตามตามที่ต่อยอ่ะเพราะว่าทุกคนก็ต้องระวังแล้วใครได้นับก็ต้องระวังตัวเองอยู่แล้ว
อ่า อืม เนาะ
คือต้องหาจังหวะที่ว่า เจาะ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 จังๆจริงๆที่ว่าเอาเขาอ่ะ
อ่า อืมก็คือถ้าเทียบง่ายๆคือถ้ามันมันนับเรามันก็หนีเหมือนกันเออมันก็คงไม่เดินเข้ามาให้เราต่อยแน่
ใช่ครับ
นะมันก็แล้วแต่เกมอะเนาะ
มันก็แล้วแต่เกมบนเวทีอ่ะทุกคนไม่อยู่บนเวทีไม่มีใครเข้าใจอยู่แล้ว
อืมนะอันนี้ก็ผมว่าทีมงานในในรายการเนี่ยคงจะเข้าใจแต่แฟนมวยที่ไม่เข้าใจเราจะบอกเขาไงดีอะเพราะคนไม่เข้าใจเยอะเหลือเกินไฟนี้
ใช่ครับ ก็ แฟนมวยไม่เข้าใจผมก็อยากให้รู้ว่า หมัดไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่นุ่นนะครับ
เออ คือเวลาโดนไปแล้วเนี่ยเราคือจากที่แฟนมวยจะได้สะใจอ่ะมันกลายว่าความเศร้ามันมาตกที่เราถ้าเราหล่นอ่ะเนาะ
มันเป็นจังหวะหนึ่งในช่วงยกสองที่ผมโดนต่อยเข้า เข้ากลางนี่แหละครับแล้วก็ขาสั่นมันเหมือนปวดไปครับ
อืมอืม อยู่ๆก็เจ็บขึ้นมา
มันเหมือนเหมือนมันโดนต่อยเข้าจริงอ่ะมันโดนต่อยเข้าจังแล้วก็แบบขาสั่นแบบเราผมก็เลยต้อง
เออ
footwork วิ่งหนี footwork วิ่งหนีอ่ะแบบคือเก็บเก็บอาการไม่ให้แบบอาการออกอ่ะครับแล้วพอหมดยกผมก็ว่าผมปวดเพราะว่าผมปวดแล้วก็ผมต้องต่อยให้รัดกุมมากกว่าเดิม
อ่า อืม อืม
ผมต้อง save ตัวเองให้มากกว่าเดิมเพราะว่าเหมือนถ้าก็เย็บมาบางทีเย็บเข้าคางผมบางทีผมก็อาจจะลงไปนอนไอ้กรรมการใช่ครับ
อาจจะวูบได้ อืม
มันก็ มันโดนไปทีนึงอ่ะมันก็รู้สึกแล้วอ่ะว่าหนักจริงอ่ะ
อ่า เออแบบว่าเฮ้ยเป็นเราอุ้ยเจ็บเว้ยเฮ้ยโดนอีกทีนี่กูไปแน่เลยว่ะ
ใช่ครับมันก็เหมือน
ต้องเอาตัวรอดไปก่อน
ต้องเอาตัวรอดไว้ก่อนนะครับ
นะสัญชาตญาณนักสู้นะ
ใช่ครับ
เออก็ก็ชนะผ่านมาได้อาจจะไม่ประทับใจนะนี่ผมพูดเลยว่าอาจจะไม่ประทับใจใครแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ความมั่นใจมาเยอะเออทีนี้เนี่ยพูดถึงถ้าหากว่าเขาอยากแก้มือโอ้ยคาใจเหลือเกินพันลิตรเนี่ยอเล็กเซอยากจะเจออีกรอบ
ก็ ถ้าว่าเขาอยากจะแก้มือก็พร้อมให้เขาแก้มือครับก็
อืม
ผมพร้อมสู้ครับไฟนี้ก็ อาจจะยืน พร้อมสู้เลยครับ
นะอาจจะยืนบวกได้เลย
ใช่ครับ
แล้วหลังเกมเนี่ย feedback จากทางทีมงานของรายการ ONE Championship รายการ ONE ลุมพินีเนี่ยเขาว่ายังไงกับเราบ้าง
ก็เขายินดีครับ
อืม
ที่เอาชนะมาครับก็ทุกคนไม่คิดว่าผมจะชนะได้ครับ
โอ้โหอันนี้สำคัญก็คือพอประกบมาเนี่ยเสร็จเสร็จแน่คือแบบว่าเข้าใจอยู่ว่าโดนน็อกแน่เพราะว่าฟอร์มเขาดีเหลือเกิน
ใช่ครับ
แต่เราชนะมาได้แม้ว่ารูปเกมจะไม่สวยทุกคนก็ยินดีกับเราเพราะมันมันเซอร์ไพรส์เขา
มันเซอร์ไพรส์อะครับ
โอ้โห
ก็แบบเอาเป็นว่าสิบคนอย่างเงี้ย
อืม
วิจารณ์ผมไปแล้วแปดคนนะผมผมแพ้น็อก
อีกสองคนเนี่ยมีผมนะที่เชียร์คุณนะ
<laughs> <laughs> ก็มีนั่นแหละครับก็มีคนที่ว่าไว้ใจผมที่ว่าแบบเออเชียร์ให้ผมชนะแบบไม่ต้องน็อกแบบผมก็คิดอยู่ว่าผมยังไงผมก็น็อกเขาไม่ได้อยู่แล้ว
เออ อ่ะเรื่องราวประเด็นระหว่างทางด้านพันฤทธิ์กับอเล็กเซบาริโก้ก็ประมาณนี้นะผมเชื่อว่าถ้าพันฤทธิ์เนี่ยมีความมั่นใจว่าตัวเขาเองเนี่ยคือระดับมวยเนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างอะไรกับนักมวยทั่วๆไปนี่แหละที่ต่อยรายการวันลุมพินีนะแล้วก็กดน็อกมวยเกรดเดียวกันก็กดน็อกมาหมดแล้วอยู่ที่ความมั่นใจเท่านั้นนะเนาะ
ใช่ครับ
นะพูดถึงช่วงที่โอ้โหตอนนั้นน็อกเป็นว่าเล่นหน่อย ทั้งๆที่เกรดมวยก็เท่ากันคือบรรยากาศในเวทีอาจจะคนน้อยกว่าหน่อยอะไรเงี้ยทำไมถึงน็อกคู่ต่อสู้ได้แบบไปสิบสิบไฟต์ติดกี่ไฟต์นะกี่ไฟต์นะตอนนั้นอะ
อื มสิบเอ็ดมั้งครับ
เออผมก็ถามคุณทุกไฟต์อะกี่ไฟต์แล้วผมก็จำไม่ได้แต่ว่าน็อกเยอะมากช่วงที่ต่อยรายการมวย hardcore ใช่ไหม
เวทีมันคนละระดับกันอ่ะ
เออมันเหมือนเราเป็นเจ้าบ้านอะนะ
มัน มันใช่ครับแบบอันนี้มันเหมือนแบบ
เออ
เราต้องรักษาแบบ muaythai อ่ะเขาแบบคือเขาเผยแพร่ไว้ทั้งทั่วโลกอะครับ
อืม ครับแต่ตอนนั้นก็คือเหมือนกับว่าเราต่อยที่เนี่ยความกดดันมันก็น้อยกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทั้งๆที่อาจจะเป็นคู่ชกคนเดียวกันอ่ะอย่างไอ้เจ้าอิยัตมูซาเยฟ
ไอ้ยัดอ่าครับ
โอ้โหล่อเขาซะแบบ
<laughs>
ลำตัวแย่เลยแต่พอไปต่อยกับเขาในรายการใหญ่
พอไป พอไปต่อยรายการใหญ่ไฟแรกผมยอมรับเลยว่าผมกดดันมากครับที่ว่าแบบคือเหมือนไม่รู้ว่าดีใจอ่ะมันดีใจที่ว่าได้ต่อยรายการใหญ่แบบ
เออ อืม
คือกดดันตัวเองเลยครับแบบออกอาวุธไปมันก็ไม่สะใจตัวเองเลยครับ
แล้วก็สไตล์เดิมๆของเรานะมันหายนะไอ้ลูกซ้ายตัดลำตัวเตะขาเนี่ยคืออยู่ๆมันก็หายไปเฉยเลย
ใช่ครับ มันมันมันด้วยแรงที่ว่ากดดันตัวเองครับแบบ
อ่า
มันก็หายหมดอาวุธอะไรที่ว่าถนัดที่แบบตัวเองเคยน็อกคู่ต่อสู้มาแบบ
อืม
กลับไปดูผลงานตัวเองเอ้ยไม่ใช่ฟอร์มตัวเองเลยครับ
เออนี่มันไม่ใช่กูนี่หว่า
ใช่ครับ
แสดงว่ามันอยู่ที่ใจเลยนะเนี่ยคือไม่ได้อยู่ที่อย่างอื่นเลยนะถ้าสมมุติว่าชนะมาสองไฟต์เนี่ยตอนนี้เต็มร้อยเนี่ยสภาพความมั่นใจเต็มร้อยเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ ก็แบบแปดแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ
โอ้โหผมเชื่อว่าถ้าเต็มร้อยเมื่อไหร่นะผมว่ากลับมาว่ะ
ก็ราชาจะกลับมาแน่นอนครับ
โอ้โหนี่นะฟังนะแฟนมวยนะราชาน็อกเอาท์จะกลับมาแน่แต่ผมก็เชื่อนะว่าพันฤทธิ์เนี่ยกลับมาได้ว่า
ครับ
คือเป็นมวยที่ตั้งใจขยันซ้อมอยู่แล้วแล้วก็คือมีจุดขายขอแค่ความมั่นใจกลับมา
ใช่ครับ
โอ้เหมือนนักบอลเลยนะแบบกองหน้าไม่ยิงมากๆเนี่ยแบบ ยิงยังไงก็ไม่เข้า
มัน ยิงยังไงเขาไม่เข้า
แต่พอแบบยิงบ่อยๆเนี่ยเอาแล้วโอ้บอลยากๆมาเข้าตีเนี่ย
ครับ ใช่ครับอยู่ที่จังหวะจังหวะก็
เออ
ก็ แล้วแต่ครับ
ก็หวังว่าจะมีวันนั้นเร็วๆนะครับ
ครับ
อยากติดตามพันฤทธิ์อ่ะติดตามทางไหนได้บ้างครับบอกกับแฟนๆหน่อย
Facebook Instagram ก็พันลิตครับ
อืม
พันลิตลูกเจ้าแม่สายวารีครับ
นะก็พิมพ์ตรงๆไปได้เลย
ใช่ครับ
อยากจะบอกอะไรกับคนที่เขา support เราบ้างครับที่แบบเออก็ก็เห็นเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาเหล่านั้นบ้างครับ
ขอบคุณคนที่ว่าอยู่เบื้องหลังครับแล้วก็คอย support ผมตลอดมาครับก็ขอบคุณมากครับต่อไปผมก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
สำหรับแฟนมวยที่บอกว่ายังยังเคลือบแคลงใจกับพันฤทธิ์อยู่เราจะพูดอะไรกับเขาดี
อยากให้รู้ว่าต่อไปผมจะพัฒนาฝีมือให้ดีกว่านี้ครับ
อ่าก็เบาได้เบาหน่อย
ครับ
คือก็ก็สู้เต็มที่แล้ว
ก็วิจารณ์แบบวิจารณ์ให้มันแบบพอๆครับเหมือนคอมเมนต์ก็แบบให้มันแบบพอประมาณนะครับไม่ถึงไหนเขาแบบให้กำลังใจกันดีกว่าครับนักมวยจะได้มีกำลังใจแล้วก็สู้ต่อไปครับ
อืม เออ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถือว่าเราได้เผยความในใจไปแล้วแล้วก็แฟนมวยก็ได้รู้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับเรา
ครับ ใช่ครับ ครับ
ใจอย่างเดียว
ใช่
ย้ำอีกทีราชาน็อกเอาท์จะกลับมาไหมเนี่ย
ราชาน้องเขาจะกลับมาแน่นอนครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของพันฤทธิ์ในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าราชาเนี่ยจะ comeback เมื่อไหร่นะเพราะว่าผมเห็นก็ตามมาเองว่าเขาเนี่ยหนักจริงผู้ชกก็เกรดเดียวกันเนี่ยแต่มันทำไมมันถึงน็อกไม่ลงวันนี้ก็เลยมีคลิปนี้มานะครับวันนี้ก็ขอบคุณไปยังพื้นที่ด้วยนะฮะที่ค่ายมวยซุปเปอร์บอลเทรนนิ่งแคมป์นะครับของพี่ซุปเปอร์บอลนะก็ก็อนุเคราะห์พื้นที่นะสวยงามเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องพันฤทธิ์ด้วยนะครับที่สละเวลามาสัมภาษณ์ให้กับเราขอบคุณรายการวันลุมพินีนะครับที่ให้โอกาสในการพูดคุยกับนักมวยดาวดังแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับรายการคุยมุมสังเวียนต้องลาแฟนมวยท่านไปก่อนแล้วครับผมแล้วก็ทีมงานต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าไปพูดคุยกับใครเดี๋ยวเราว่ากันใหม่ครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับขอบคุณพันฤทธิ์แล้วก็ขอบคุณแฟนมวยทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ